เออ <laughs> เอ็กโอ กัน เอ็ก โอ กัน เอ็ก โอ เอ็ก โอ หืม อืม เด็กดีเปล่า เป็นเด็กดีเปล่า เป็นเด็กดีต้องอาบน้ำแล้วนะเนี่ย เหนียวเหนียวนะเนี่ยฮะ โอ้ชบชบ อืม เด็กดี เอาเด็กดีหลับ <laughs> จุ๊บแม่ทีหนึ่งก่อนจุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่ทีหนึ่งก่อนเร็ว เร็วเร็ว กุ๊บแม่ก่อน กุ๊บแม่สักทีนึงกุ๊บกุ๊บกุ๊บ นี้ เอา แม่จุ๊บเหรอหืม อืม อืม โอเคเนาะ อืม โอเคนะ โอเคนะ เอาหลับหลับหลับ ตายงั้นข้าจงนะ ข้าจงนะ อืม เข้าจง อ้าวไม่ยอมเข้าจงเอาวันเนี้ย อ๋อปกติพอมาถึงกรงนี่เขาจะดีดตัวเข้ากรงเอง ทำไมไม่พอหรอ ไอออนก่อนไอออนก่อน โอ้ทำไมไม่เข้ากรงอ่ะ อืม ถ้าเกิดเคยดูกันบ่อยๆนี่จะเห็นว่าเวลาถึง แบบเอามาเข้ากรงนี่เขาจะดีดตัวเข้ากรงเองเลย โอ้แสดงอ้อนไม่พอ อยากอ้อนนานๆหน่อยวันเนี้ยมะขามก็จะหิวอะเนี่ยรู้เปล่า ฮะ มะขามว่าไง มะขามหิวยัง รอแป๊บนึงนะอือหือบิดขี้เกียจมะขามเอ้ย อืมรอแป๊บนึงอ๋ออาหารอาหาร อาหารโอเครอแป๊บนึง เอาโค้ไปพอละอ่าอ่าดีดเข้ากรงเองอืมอย่างนั้น เอาเข้ากรงแล้วลืมกุ๊บ ลืมจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วๆเอา เอาไม่ออกมาจุ๊บเลย ลืมแล้วเนี่ยลืมแล้วเนี่ย โอ้ลืมจุ๊บก่อนนะทำไมไปนอนแล้วล่ะ อืมโอเคโอเค ไปจุ๊บกันเนาะ ตายแล้ว